สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาทดสอบแสงของไฟพา BBS นะครับ ตัวใหม่นะครับเป็น 18 10 วัตต์นะครับ 4 in 1 นะครับ หลอดมันจะใหญ่อย่างนี้แล้วนะครับ และโคมไฟจะใหญ่กว่ารุ่นเก่าแล้วนะครับ เป็นโคมไฟรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็เตรียมส่งลูกค้านะครับ 6 ดวง สั่ง COB เพิ่มไปอีกนะครับ ลูกค้าสั่ง COB เพิ่มไป 2 ดวงนะครับ ตัวนี้ 1,490 นะครับ COB ราคา 1,600 บาทนะครับ เป็นร้านผมอะมีอยู่แบรนด์เดียวนะครับ BBS นะครับ ยี่ห้ออื่นไม่มีรวมกันนะครับผม คือรหัสไฟอะสั่งไปแล้วก็จะได้ของบริษัทเดียวกันหมดเลยนะครับ สามารถเอาไปใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ถือว่าแรงมากเลยนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าแรงกว่านี้นักร้องเขาไม่ไหวนะ ขนาดผมยังไม่ไหวนะ ดูแสงนะครับ สดมากเลยนะครับ 1,490 นะครับ สนใจก็ทักเฟซผมมานะครับ สวัสดีครับ